ไปท้องเป็นแรงเลยครับไปไกลบ่ครับ ครับสวัสดีครับผม พอกันอีกเช่นเคยกับสองไทยบ้านกล้วยครับผม มันนี้ก็มาหมายนี่แหละครับ หมายคลองประตูเปิดน้ำครับผม เอาปืนยาวมาครับมื้อนี้ หนังสติ๊กเกอร์เอามานำอยู่หรอกครับ เอาปืนยาวครับ ยางก็เพิ่มอีกเส้นหนึ่งครับผม เพื่อยิงไก่ครับ ตรงน้ำไหลนะก็ประมาณ สิบกว่าเมตรได้ครับสิบ หกสิบเจ็ดเมตรได้ครับตรงน้ำไหลครับผม ก็เลยเพิ่มยางอีก โอเคครับเราส่งผลงานได้เลยครับผม มันง่ายๆครับโดนตัวไปแล้วครับ ไซโลกัวนี่แหละครับ ดูตัวปลานะครับ บดติ่งเลยครับ เข้าหลังวะคือเข้าหัว ดูครับ เกือบสองโลแน่ครับตัวนี้เหลืองเลยครับ ตัวปลาครับผม เข้าหลังครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม บุรุษยิงนะครับ บุรุษง่ายๆเลยครับ เหนียวครับ โอ้ มิลเดียวครับ จะหลุดแล้ว อ๋อ <laughs> เป็นล้วงเลย อยากเปียกได้ เข้าไปนี้บ้านนี้ อ๋อ ติดง่า <laughs> กิน ออกไปออกไป ออกมาแล้วครับ อืม นะครับ น่าจะเกือบสองโลอยู่แล้วครับผม ตัวนี้ พอสมควร วันในครับ เข้าหลังนิดเดียวครับ อย่างใหญ่เลยครับผม สีเทียบใช่ยังครับโอ้ โอ้ สองโลได้อยู่ครับ อันนี้ใหญ่ครับ โอเคครับ ปลานิลครับผม โดดตัวไปแล้วครับ น่าจะไซโลอยู่ครับตัวนี้ ยิงระยะเผาเก็ตเลยครับ มันสี่เมตรได้ครับ ลงไปปลดข้างล่างครับ เป็นไงละ โอ้ลมมาพอดี ตัวปลาครับ โอ้เดี๋ยวว่าแต่ตัวใหญ่บ่ถึงโลอีกครับตัวนี้ใช้ครึ่งโลครับ <laughs> นึกว่าจะตัวใหญ่ซะดอก เข้าหลัง โอ้ติด ดูหลังก็จะตัวใหญ่ครับผม ใช้ครึ่งโลครับผม ครับผม ต่อปลาครับประมาณนี้ครับ โอเคครับ ไปท้องเป็นแรงเลยครับไปไก่พวกครับ โอ้ โดนตัวครับหงายท้องแปลงแรงเลยครับผม ครับ หงายท้องแปลงแรงเลยครับไปไกลครับ ใช้เกือบโลอยู่หรอกครับตัวนี้ เข้าหัวเลยครับนัดเดียวจอดเลยครับจอดสนิทเลย ยิงประมาณกับสิบเมตรนี่แหละครับ บูดินเลยครับตัวนี้ อันนี้ ถึงโลบ่ล่ะ <laughs> บูดินเลยครับ เข้าหัวเลยครับ โอ้ บ่ถึงโลดอกครับผม ใช้ประมาณครึ่งโลครับผม โอเคครับ ตัวใหญ่ไม่รู้ออกไปไหนหมดแล้วครับ ตัวไซโลบานินไซลง ใต้ท่อหมดแล้วครับ ตกใจผม ครับหลังจากมาตะบ่ายโมงกว่าครับ นี่ก็จะห้าโมงแล้วครับ ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ป่าก็ได้อยู่สามแต้มครับผม ปลานิลสองครับไซส์วังครึ่งโลได้ครับแต่ปลาในตัวใหญ่อยู่ครับเกือบสองโลได้ครับปลาในประมาณสองโลนี่แหละครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ